เกือบตี 4ก็เหนื่อยกันพอสมควร ว่าผมจะกลับถึงที่พักว่าจะทำภารกิจส่วนตัวเสร็จก็ เกือบตี 5 พอดี ถ้ามารับต่างๆนอนก็ได้แป๊บหนึ่งก็มีคนโทรไปปลุก
อยู่ที่ยโสธรเป็นฝ่ายส่งลูก โอ้โห
นักล่าความสุขได้แต้ม
ลูกนี้ แรงไปหน่อยครับ ออก นะครับเป็นออกนอกสนามไป
2-0
กลับมาที่ยโสธรโดยอดิศรพันวิไลครับ ที่มาที่
พร้อมครับ
สรธร
4 เท่า
ไม่พลาดครับสรธรเปิดให้อนุชา ไม่ใช่ครับ ณัฐวุฒิ กับสนามที่1สนามที่2แล้วก็สนามที่
เลิฟสีได้แต้ม
3แต้มอยู่ที่1-2ยโสธร ดูอดิศรครับลูกนี้โอ้โห
นักล่าความสุขได้แต้ม
อดิศรพันวิไลนักล่าความสุข
ครับ น้องจริง
ของประชาชนจำกัดฝีมือครับโอ้โห สุมบ้านมวยไทยพลทองพุ
2 เท่า
อดีตปลัดเทศบาลนครอุบลราชธานี
เข้าเส้น
สท.สันติชัยปั้นทอง ร้านก๋วยจั๊บ
ซีได้แต้ม
22อุบล
เกิดสิริธรได้แต้ม
หรือว่าท่านสท.ต๋องสท.2นะครับสท.2เขต4นะครับ พงพลหมูปิ้งนมสด
0-1
เฮือนพยอมคาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือสี่พระยาสาขาอุบลราชธานี ร้านสิริวัฒนาของคุณตุ๋ย
USG ได้แต้ม
โรงพยาบาลพริ้นอุบลราชธานีมูลนิธิสว่างบูชาธรรม มาเตอร์คอฟฟี่โฮม และขาดไม่ได้ครับบ้านเพชรไตรรัตน์เจ้าของงานในครั้งนี้โดยคุณ
2-0 ออก
วิชุกรจิรังสวัสดิ์และทีมงานต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีมาโดยตลอดนะครับ
1-2
สำหรับท่านใดที่หิวข้าวเดินทางมาแล้ว ก็มาแจ้งนะครับ
ปานาได้แต้ม
แจ้งกับแม่ครัวครัวกีฬาได้เลยนะครับ ในเต็นท์ของครัวกีฬาซึ่ง เต็นท์ครัวกีฬาก็มีอาหารและน้ำดื่มไว้คอยบริการท่านนะครับ
4-5
สำหรับท่านใดที่มาแข่งขันแบตหมดก็เรียนเชิญมาชาร์จแบตได้นะครับต้องกักตุนไว้ก่อนนะครับ
ปานาได้แต้ม
อย่าให้แบตหมด แบตหมดไม่เป็นไรครับอย่าให้เมียโทรตามแค่นั้นแหละ เมียโทรตามแล้วติดต่อไม่ได้มันจะเป็นเรื่อง
พร้อมครับ ออก ปาหนาได้แต้ม
ตอบไม่ได้ครับว่าเสร็จกี่โมงคืนนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า ตี 2ครับครับตอนนี้อยู่อุบลครับ
6-5
ครับคุณมนตรีวงศ์สุรีสอบถามมาในเพจนะครับกำลัง รับชม การไลฟ์สดของเพจสารวัตรเถื่อนนะครับ ทุกท่านอยากจะติดตามเพจก็กดเข้าไปที่เพจของสารวัตรเถื่อนนะครับตอนนี้กำลังทำการไลฟ์สดให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชม
ปาหนาได้แต้ม
ในรายการชิงแชมป์ตะกร้อคู่อุบลVIPแห่เทียนพรรษา แต้มอยู่ที่2-7ครับจักรพงศ์ ทิติรัตน์ยกให้สุวรรณ
KSC ได้แต้ม
โอ้โหลูกนี้ กลับไปที่ KST จะได้เสิร์ฟครับถ้าท่านอยากจะดูลูกสกูของหนึ่งบางสันขอเสียงปรบมือนะครับถ้าอยากจะปราบนรกครับ ดูลูกนี้หนึ่งบางสัน
เริ่มสีได้แต้ม
ถึงแล้วโอ้โหสุวรรณชึกรำครับ
KSC ได้แต้ม
ให้คำตอบลูกนี้เรียบร้อยโรงเรียน AST
6